ปู่เทศใช้คำว่าใจหลวงตามหาบัวใช้คำว่าธรรมธาตุใช้คำว่าจิตก็ได้แต่แท้จริงมันไม่มีชื่อเรียกในพระไตรปิฎกใช้คำว่าอสังขตธาตุธาตุที่ไม่เกิดดับธาตุที่ไม่ปรุงแต่งธาตุนี้อยู่กับเราตลอดเวลาแต่มันเห็นไม่ได้เพราะว่ามันมีธาตุที่เกิดดับและธาตุที่ปรุงแต่งเรียกว่าสังขตธาตุหรือขันธ์ห้าหรืออารมณ์หรือความคิดหรือความรู้สึกเรื่องราวก็ซ้อนกันอยู่อย่างนี้แต่มันแทรกซึมเป็นอันเดียวกันมันจึงเห็นไม่ได้มันแทรกซึมอยู่ในธรรมชาติเดียวกันทีนี้ต้องใช้กำลังของศรัทธาสมาธิและปัญญาก็จะค่อยๆแยกออกค่อยๆแยก แยกออกนี่เกิดดับไปอยู่ข้างนอกเกิดดับสุขทุกข์ปรุงแต่งดีชั่วเกิดดับสุขทุกข์ปรุงแต่งดีชั่วเรื่องราวต่างๆอยู่ภายนอกภายในเฉยเฉยๆอยู่มันก็เลยไม่ไหลไปไม่ไหลออกไปกับอาการปรุงแต่งจิตก็มีสภาวะแค่นี้เห็นอยู่แค่นี้จึงเกิดปัญญาเลยว่าทั้งนอกในก็ไม่จริงยึดถือไม่ได้เรื่องราวต่างๆไม่มีสาระสำคัญอีกต่อไปมันจึงตื่นขึ้นมามันเห็นแค่นี้ก็เห็นอยู่แค่นี้นี่เรื่องราวทั้งหมดอ๋อก็เป็นแค่สักแต่ว่าเรื่องราวอะไรเกิดดับสุขทุกข์ปรุงแต่งดีชั่วดีโอ้เต็มเลย